สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวกรนะครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องไทยลาวสวัสดีพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเมืองกลุ่มเมืองกวงครับมื้อนี้บ่าวกรสิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มหมูแม่เติงอ่าจังหวัดขอนแก่นครับอำเภอน้ำพองของเฮาเนาะสวัสดีครับแม่
<laughs> เอาโอ้ย
อัน อันเฮ็ดจังไดนอเลี้ยงเลี้ยงจังไดครับเลี้ยงหนูเหนียว
เกียตอนเย็นสองทุ่ม
โอ้เจียเจียยามแลงสองทุ่มบ่ครับแม่โอ
เก็บมือ้ละเวลา
เจีย เจียมื้อละเวลาเวลาละสองทุ่มบ่ครับแม่
แมน
อ๋อ
เกียร์มือหนึ่งข้างหนึ่ง
การเลี้ยงของเฮาเลี้ยงหนูนี่เลี้ยงยากบ่ครับ
บ่
บ่ยาก
บ่
อืมมันมันออกแม่แพร่พันธุ์ไปแม่นี่มันสีกันไปครับ
ออกแล้ว
ออกแล้วโอ้ใส่แม่ใส่บ่อใดครับบ่อใดครับ
ออกแล้วเป็นที่ห้าตัวเนี่ย
ได้บ่
พี่พี่น้องพี่น้องว่าเบิ่งครับบ่อนี่ครับนี่แหละครับพี่น้องอ่าวิธีการเลี้ยงหนูนาของเฮาซุมื้อนี้เฮาบ่ได้ไปอ่าหาน้ำตรงน้ำตาครับตามยุคตามสมัยเนาะครับเห็นบ่ครับพี่น้องหนูน้อยอ่าหนูน้อยนี่มันกินหยังครับแม่
กินนม
นมนม
นมงัวแดง
อ๋อมันให้นมงัวแดงกินได้บ่ครับ
ได้
โอ้นี่แหละครับแบบวิธีการเลี้ยงหนูนาครับผู้ประสบความสำเร็จในในฟาร์มหนูนาอีกคนหนึ่งครับอ่ามีจักบ่อครับแม่ตอนนี้
เจ็ดบ่
โอ้ตอนนี้มีอยู่เจ็ดบ่อ
เอาเอาตี
เฮาขายเวลาเวลาเฮาเอาขายเฮาขายตัวเท่าไหร่แม่เฮ้ยขายเป็นกิโลครับ
กิโล
อืมขายเป็นกิโลป่ะครับโลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โลละสองร้อยห้าสิบครับพี่น้องถือว่าบ่แพงเลยครับสองร้อยห้าสิบนี่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทถือว่าบ่แพงครับนี่ครับตัวใหญ่ๆครับเนี่ยครับนี่ครับซีรีส์อีสานหนูนาครับมื้อนี้ไอ้บ่าวกรพาพี่น้องมาเบิ่งหนูนานี่ครับนี่ครับบ่อหนึ่งอยู่นี่ครับ
นี่ลูก โอ
อ่า
้สิแยกอืมดู
ทางเทียทางเทียพี่น้องเฮาอ่าอยากติดต่ออยากเรียนรู้ล่ะครับเฮ็ดจังไดพี่น้อง
มันคือว่างนี่
สามารถสามารถสิติดต่อแม่ทางใดได้ครับทางเบอร์โทรบ่ครับ
เบอร์โทร
เบอร์ใดครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดครับ
เจ็ดหกแปดสาม
เจ็ดหกแปดสามสามารถที่จะเรียนรู้ได้กับแม่เติงนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้หนูนาไปเพาะพันธุ์อยากเลี้ยงอยากเรียนรู้กลับมา
อยากปรึกษา
ปรึกษาแม่เติงได้เนาะครับพี่น้องเนาะครับนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งอีกบ่อหนึงครับ
นี่โอ้ตัวนี้นี่ลอยอยู่นี่
อ๋ออันอันอันนี้ลอกลอกเขาของคอดป่ะครับแม่
ลอยทางโคตร
อ๋ออันนี้ลอกเขาของคอดครับ
เอาบ่
ครับ
เอาไหม จับเอานี่ อันนี้ อันนี้มันลูกสามลูกสี่ตัว
โอ้อันนี้ อันนี้ได้ลูกที่โตโอ้ใหญ่แล้วครับ พี่น้อง ลูกที่โตใหญ่พอสมควรแล้วครับ นี่ครับ เนี่ยละวิถีวิถีชีวิตคนอีสานครับตะกี้กะส่วนสิได้กินหนูแต่ละตัวครับ หนูนาซุมื้อนี้เพิ่นก็ได้เอามาเลี้ยงใส่บ่อปูน เอามาเลี้ยงใส่บ่อปูนบ่อซีเมนต์ครับ อ่า การเตรียมบ่อเนี่ยเฮาเตรียมบ่อจังไดครับแม่ ก่อนเฮาสิปล่อยหนูลง
เอามาเทพื้น เทพื้นก่อน
อ๋อ ต้องเฮาเฮาต้องเทพื้นบ่อบ่ครับ
แมน
คันเฮาบ่เทเนี่ยมันสิเป็นหยังครับ
หมุนออกนี้
โอ้สิหมุนมันสิขวดดอกนี้ติครับ
แมน
เอาแม่เป็นหยังนั่นเฮียแจกยางตายคือว่าปานนี้
โอ้ย โอ้ย
นางเอกเอ็มวีแจกพี่น้องเอ้
เอ้ย
ย โอ้เฮาต้องเฮาต้องเตรียมบ่อก่อน
แมน
ยังยังหน่อยต้องเตรียมบ่ออีกได้โดนปานใดครับเฮายังเอาหนู
บ่สองมือ
อ๋อ สองมื้อ
สองมือให้มันแห้ง
อ๋อ พื้นสองมื้อมัน
แมน
แล้วบัดที่นี่ แม่เลี้ยงได้มามาได้ก่อนมันสิออกแม่แพร่พันธุ์มา
ห้าเดือน
เลี้ยงได้ห้าเดือนว่า ครับพี่น้องผลผลิตออกดีครับ พี่น้องต้องเบิ่งครับผู้ใดอยากเลี้ยงก็ปรึกษาแม่เติง
เสริม
ครับเสริมครับอ่าเป็นอิหยังแม่บ่ปลาบ่ ครับพี่น้องได้บ่ก่อนจะค่อยเบิ่งบ่ปลาครับ
นี่แม่นเราเบิ่งเขาค่ะ
อันอันนี้บักพริกหยังแม่นี่
บักพริกคนสั้น
บักพริกต้นสั้นป๊าดมาดกไห้ดกกาดจ้ะ
วิ่ง
นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตคนอีสาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้ต้นหยังแม่
กลัว
โอ้ต้นถั่วผู้แม่นบ่ครับ
กลัวความยาว
โอ้ถั่วฝักยาวพี่น้องไอ้ต้นถั่วฝักยาวครับ เขาปลูกโดนปานใดแม่เขายังจะได้กินผลผลิตครับ
มันบ่โดนบ่
ประมาณโดยประมาณจัก สองเดือนได้บ่เดือนหนึงโอ้ถือถือว่าได้ผลผลิตได้เร็วเนาะพี่น้องเนาะ
เดือนนึง
อันนี้เป็นบ่อปลาบ่ครับ
แม่น
บ่อปลาอย่างแม่
อันนี้
โอ้อันนี้บ่อปลานิ่นพี่น้องบ่อปลานิ่น อุ้ยกุ้งหอยปูปลาเต็มเลยครับ มาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่ง นี่แหละครับ วิถีชีวิตอีสานซีรีส์อีสานอีกฉบับหนึ่ง อ่าไอ้บ่าวกรเมื่อนี้บ่าวกรก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง การเลี้ยงหนูนาการเลี้ยงหนูนาหรือว่าการเลี้ยงปลานิ่นปลานิ่นซีพีที่อ่าเอาไปขายทอดตลาดเนาะ อ่า สมมติว่าเขาเลี้ยงจักเดือนเนี่ยปลานิ่นนี่
หกเดือน
เลี้ยงหกเดือนเลี้ยงหกเดือนอ๋อตัวหนึ่งมันสิได้ประมาณจักโลครับ
ห้าเดือนหกเดือน สามตัวโลสี่ตัวโล
โอ้สามตัวโลสี่ตัวโลอ่าขายส่งโลเท่าไหร่ครับแม่
ขายกะขาย สามหาสี่สิบ
โอ้ส่งโลละสามสิบห้าสี่สิบบาท
แม่น
โอ้ถือว่าถือว่าส่งได้ถือครับ ตลาดเฮานี่เดี๋ยวนี้ก็ขายอยู่ยอดที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานเฮาตะกี้ก็เข้าป่าเข้าดงหาหนูนาครับย่างเข้าหาหนูนาซั่วสิได้กินพี่น้องซุมื้อนี้ ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตก็มาเลี้ยงนำบ่อนำบ่อซีเมนต์บ่อปูนเฮา ก็หากินได้ง่ายครับพี่น้องตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็บ่แพงครับเอาชั่งกิโลโลเท่าใดก็แม่หนู
สองร้อย
โอ้กิโลละสองร้อยเท่านั้นครับนี่ล่ะ ผู้ใดอยากเรียนรู้ผู้อยากเรียนรู้หรือว่าอยากได้พันธุ์ อยากสิเอาพันธุ์ไปไปไปแพร่ไปเพาะพันธุ์ก็มาปรึกษาแม่เติงเพิ่นได้เนาะครับเนาะบ้านอีหยังแม่บ้านเฮาอยู่นี่ครับ
บ้านจำเริญ
บ้านจำเริญ บ้านจำเริญอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องแม่เติงครับ อ่าจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไอ้เบ้าก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ